Bird Share Bird Share สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bird Share ในช่อง Bird's Days Channel ครับ และกลับมาอยู่กับ Bird อีกครั้งหนึ่งนะครับ และประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันใน Bird Share อี พี นี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นตัวของลูกวอลเลย์บอลตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แน่นอนว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของวอลเลย์บอลครับ โดยประเด็นในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยมาแชร์กันนะครับ ก็คือประเด็นที่ว่าทำไมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จึงเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่รักของแฟนคลับทั้งในประเทศไทยเองและทั่วโลกเลยนะครับอะไรเป็นสิ่งสำคัญหรืออะไรเป็นปัจจัยสำคัญ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ และเรามาดูกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยสามารถเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของ VNL สองพันยี่สิบสอง ได้ด้วยแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าในการเจอกันของรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทีมไทยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ในการจะชนะตุรกีเพื่อเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายของ VNL สองพันยี่สิบสอง คลิปนี้เรามาแชร์กันครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างว่าทำไมทีมสาวไทยของเราถึงกลายเป็นที่ชื่นชอบไปทั่วโลก ลองพิมพ์คอมเมนต์แชร์กันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเบิร์ดด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Bird's Day Channel ครับ Bird Share เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นแรกกันก่อนนะครับว่าทำไมนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยถึงเป็นที่ชื่นชอบและกระแสตอบรับดีมากๆจากทั่วโลกจนกลายเป็นทีมที่มีแฟนคลับกระจายไปทั่วโลกเลยนะครับอะไรคือปัจจัยสำคัญวันนี้เบิร์ดหยิบยกมาสามปัจจัยด้วยกันครับและประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของฝีมือและผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั่นเองครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะว่าปัจจัยที่ทำให้คนทั้งประเทศรวมถึงหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยหันมาสนใจนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั่นก็คือผลงานและฝีมือรวมถึงศักยภาพของทีมชาติไทยนั่นเองครับในหลายปีที่ผ่านมานะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในระดับนานาชาติในหลากหลายผลงานนะครับจึงเป็นจุดที่ทำให้ทั้งแฟนชาวไทยและทั่วโลกหันมาจับตามองและส่งกำลังใจตามเชียร์ทีมชาติไทยนั่นเองครับหลายๆคนที่ติดตามสาวไทยมานะฮะก็น่าจะทราบแล้วนะครับว่าจุดเริ่มต้นสำคัญสำคัญเนี่ยของทีมสาวไทยของเรานะครับเริ่มจากโค้ชคนหนึ่งครับนั่นก็คือโค้ชออสเกียรติพงษ์รัตนเกรียงไกรนั่นเองครับโค้ชออสนั่นเองนะฮะได้เข้าไปบอกกับสมาคมในปี สองพันหนึ่ง ครับบอกว่าผมอยากจะพาทีมชาติไทยไปแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกครับนั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยโค้ชออสนะครับได้รวบรวมเยาวชนนะครับและก็ไปเก็บตัวที่จังหวัดยะลากลายเป็นที่มาของ National Team สองพันหนึ่ง ครับซึ่งเป็นการรวบรวมแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะต้องรวบรวมดาวรุ่งเนี่ยที่อายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี และมีเป้าหมายว่าทีมนี้นะฮะจะต้องกลายเป็นทีมชาติชุดใหญ่ภายในระยะเวลา สี่ ปีครับ แต่ข้อจำกัดสำคัญของตอนนั้นเลยนะฮะของทีมสาวไทยก็คือเรื่องของส่วนสูงครับ ต้องยอมรับครับว่าส่วนสูงของทีมสาวไทยถ้าไปแข่งในระดับโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเจอกับทีมยุโรปเนี่ยทีมสาวไทยต้องมีส่วนสูงที่เป็นรองอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นนะฮะการฝึกซ้อมและก็สตาฟโค้ชเนี่ยจะต้องมีวิธีการและก็มีแท็กติกในการรับมืออย่างแน่นอนครับ โดยภายใน National Team สองพันหนึ่ง ในขณะนั้นนะฮะก็มีเยาวชนหลักๆอยู่ทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันนะครับ ซึ่ง เจ็ด คนเหล่านั้นไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่าเขาจะกลายเป็น เจ็ด เซียน ผู้สร้างตำนานและความยิ่งใหญ่ให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับ โดย เจ็ด เยาวชนในตอนนั้นนะก็ประกอบไปด้วยหลักๆนะครับก็คือ หนึ่งฮะพี่หน่องปลื้มจิตถินขาวครับพี่สารานุสราต้อมคำนะฮะพี่อ่อนอนุมาสิทธิรักษ์พี่แจ็คอัมพรย่าผานะครับพี่ปู่มาริกากันทองนะครับกัปตันกิฟหรือว่าพี่กิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับและก็พี่นาวันนาบัวแก้วครับเจ็ดเยาวชนตอนนั้นที่จะก้าวเข้าสู่เจ็ดเซียนในอนาคตนะครับก็เริ่มต้นนะฮะด้วยการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงนะครับทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ในตอนนั้นนะครับเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งในปี สองพันสอง ครับทีมชาติไทยของเรานะครับก็ได้มีโอกาสเข้าสู่การแข่งขันระดับโลกในการเข้าร่วมแข่งขันรายการใหญ่อย่าง World Grand Prix ในครั้งแรกครับหลังจากนั้นครับโค้ชออสและทีมสตาฟโค้ชนะครับก็กลับมาศึกษาพัฒนาปรับปรุงนะครับโดยกลับมาเริ่มศึกษาข้อมูลของทีมต่างประเทศศึกษาแท็กติกและเทคนิคใหม่ๆนะฮะเพื่อมาใช้ในการปรับปรุงทีมนะครับจนทำให้ทีมนักตบสาวไทยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นจนกระทั่งในปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันหก ทีมสาวไทยจากเดิมที่แพ้มาตลอดเริ่มมีการได้เซตเริ่มมีการเก็บเซตจากคู่แข่งได้จนไปถึงการที่จะเก็บชัยชนะได้ในที่สุดครับและแมตช์สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนของทีมสาวไทยให้กลายเป็นที่รู้จักและที่สนใจของแฟนชาวไทยนั่นก็คือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียปี สองพันเก้า ครับในแมตช์นั้นนะครับกัปตันกิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์กระโดดขึ้นตบหัวเสานะครับเก็บแต้มสุดท้ายปิดแมตช์ไปได้ทำให้ทีมชาติไทยสามารถล้มจีนได้ในปีนั้นและผงาดขึ้นเป็นแชมป์เอเชียได้เป็นครั้งแรกถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่กับการขึ้นมาเป็นแถวหน้าของเอเชียอย่างเต็มตัวครับในขณะนั้นจึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกลายเป็นที่พูดถึงเป็นที่สนใจและมีแฟนๆคอยเชียร์มากขึ้นมากขึ้นหลังจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันเก้า ครับโดยเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะแม้ว่าจะมีกระแสและก็มีแฟนคลับตามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยและให้ความสนใจมากขึ้นแล้วนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเองนะฮะก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาและสร้างมาตรฐานให้สูงขึ้นนะครับโดยพวกเธอนะฮะสามารถล้มทีมชั้นนำของโลกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเซอร์เบียรัสเซียสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้หรือทีมชั้นนำต่างๆเนี่ยทีมชาติไทยก็สามารถเอาชนะมาได้แล้วทั้งสิ้นเลยนะครับ ดันก็จะยิ่งทำให้กระแสของวอลเลย์บอลเนี่ยไม่เพียงอยู่แต่ในประเทศไทยนะครับทำให้เป็นที่พูดถึงและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับไปทั่วโลกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมครับในช่วงระยะเวลา สิบ ปีนิดๆที่ผ่านมานะครับเหล่าเจ็ดเซียนต่างๆรวมถึงดาวรุ่งที่สอดแทรกขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยก็ได้สร้างผลงานที่โดดเด่นให้กับทีมชาติไทยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการคว้าอันดับที่ สี่ World Grand Prix ในปี สองพันสิบสอง การเป็นแชมป์เอเชีย สอง สมัยนะครับก็คือ สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม การเป็นแชมป์ เอ วี ซี Cup ในปี สองพันสิบสอง รวมถึงการรั้งอันดับที่ ห้า นะครับในการแข่งขัน World Grand Championship สองพันสิบสาม การได้รับรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดงในการแข่งขันเอเชียนเกมอย่างละหนึ่งสมัยนะครับรวมถึงที่สำคัญเลยครับชุดเจ็ดเซียนนี้นะฮะก็สามารถคว้ามาได้ถึง สิบสี่ เหรียญทองซีเกมนับได้ว่าเป็นเหรียญทองถึง สิบสอง สมัยรวดเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จของทีมสาวไทยที่สามารถสร้างชื่อเสียงและสร้างความสำเร็จให้กับวงการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาได้ครับ ประเด็นที่สองนะครับ ทีมชาติไทยของเรานะครับตัวเล็กแต่ใจโคตรสู้เลยฮะเป็นที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับมีส่วนสูงเฉลี่ยเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยกว่าทีมระดับโลกในหลายๆทีมเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีมชาติยุโรปเนี่ยทีมชาติไทยมีส่วนสูงที่เป็นรองอย่างแน่นอนสามารถแข่งขันกับทีมชั้นนำระดับโลกได้อย่างสูสีถึงหรือแม้กระทั่งสามารถเก็บเซตบางแมตช์ก็สามารถเก็บชัยชนะได้ด้วยซ้ำครับโดยที่โค้ชออสนะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยก็เคยได้เล่าไว้นะครับว่าไทยเราเองเนี่ยนะฮะก็มีการที่จะพยายามคิดค้นสไตล์การเล่นใหม่ครับที่แตกต่างจากชาติชั้นนำอื่นๆนะฮะได้แก่นักตบทีมชาติไทยเนี่ยต้องพลิกจุดด้อยเรื่องของสรีระให้กลายมาเป็นจุดเด่นครับใช้สรีระร่างกายที่อาจจะตัวเล็กกว่าทีมยุโรปนะครับหรือว่าทีมอื่นๆนะฮะให้กลายเป็นความคล่องตัวการเคลื่อนที่รวดเร็วรวมถึงมีการใช้บอลสูตรลูกผสมต่างๆเข้ามาเพื่อหลอกบล็อกทำให้สามารถตีและทำคะแนนได้มากขึ้นโดยการเล่นบอลผสมเคลื่อนที่รวดเร็วสปีดบอลที่ค่อนข้างไวและการใช้บอลมิกบอลผสมที่หลากหลายจึงกลายเป็นสไตล์การเล่นที่ทำให้แฟนๆติดตามและประทับใจชื่นชอบการเล่นบอลผสมต่างๆที่หลากหลายของทีมชาติไทยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับแม้ว่าสรีระของเราจะเป็นรองนะครับแต่ใจสู้เต็มที่และเล่นอย่างสนุกสนานทุกแมตช์นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศหันมาสนใจและตามเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับปัจจัยที่สามนะครับก็คือเรื่องของรอยยิ้มและสไตล์การเล่นที่สดใสและมีเสน่ห์ครับในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ผ่านมานะครับเสน่ห์ที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกลายเป็นขวัญใจและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งชาวไทยและทั่วโลกนะครับนั่นก็คือรอยยิ้มของนักกีฬาที่ไม่เคยย่อท้อครับไม่ว่าการแข่งขันจะเกิดการผิดพลาดหรือมีคะแนนที่เป็นรองอยู่แค่ไหนก็ตามนะครับเธอก็จะยิ้มและเริ่มต้นในการสู้ใหม่สู้สุดหัวใจเรียกได้ว่าเป็นทีมที่มีหัวใจนักกีฬาและยิ้มสู้ทุกสถานการณ์ครับ สำหรับใครหลายๆคนที่มีโอกาสได้ดูการถ่ายทอดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะฮะของทีมชาติไทยเนี่ยจะเห็น สอง สิ่งที่เป็น character ของทีมชาติไทยนะครับหนึ่งก็คือเหมือนข้อที่ สอง ที่เบิร์ดบอกไปนะครับก็คือทีมชาติไทยเองเนี่ยนะฮะเป็นทีมที่มีหัวใจนักสู้ไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยถอดใจไม่ว่าต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนก็ตามแต้มเราจะตามหลังอยู่มากแค่ไหนนะฮะต่อให้แพ้นะฮะทุกคนก็ไม่เคยมีข้อสงสัยว่าพวกเธอทำเต็มที่หรือยังเพราะทุกๆแมตช์นะฮะพวกเธอเนี่ยก็สู้เต็มที่และทำอย่างดีที่สุดในทุกๆแมตช์ทุกการแข่งขันเลยครับ ที่ character ส่วนที่สองที่สำคัญก็คือรอยยิ้มครับทุกๆคนในทีมชาติไทยนะครับก็จะมีการให้รอยยิ้มเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเสมอไม่ว่าแต้มนั้นเราจะได้คะแนนหรือจะมีใครทำแต้มเสียไปก็ตามทุกคนในสนามนะครับก็ต่างให้กำลังใจกันสู้ไปด้วยกันไม่ว่าแต้มจะเป็นอย่างไรนะครับจึงกลายเป็นภาพที่น่าประทับใจคนดูเองก็ดูแล้วมีความสุขดูแล้วสนุกกับการแข่งขันดูสนุกกับการเชียร์จึงกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ทั้งแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยและวอลเลย์บอลทั่วโลกหันมาให้กำลังใจและตามเชียร์ทีมชาติไทยเรียกได้ว่าเป็นการตกแฟนๆจากทั่วโลกเข้าสู่ด้อมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องจากรอยยิ้มของพวกเธอนั่นเองครับนั่นก็คือปัจจัยหลักๆนะครับสามปัจจัยที่เบิร์ดหยิบยกขึ้นมาเซียนมาด้วยผลงานที่โดดเด่นสไตล์การเล่นที่โดดเด่นใจสู้และรอยยิ้มและความมีเสน่ห์ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจึงทำให้กระแสของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีกระแสที่ดีมาอย่างต่อเนื่องและ fever มากขึ้นเรื่อยๆทั้งด้วยตัวของนักกีฬาเองและผลงานของทีมชาติไทยด้วยครับ Bird Share ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการประกาศอำลาทีมชาติของเหล่าบรรดาเจ็ดเซียนอย่างครบทั้งเจ็ดคนเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเป็นเจ็ดเซียนผู้สร้างประวัติศาสตร์และความยิ่งใหญ่ให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาอย่างหลากหลายเลยทีเดียวครับจากการอำลาทีมชาติของเหล่าเจ็ดเซียนครบทั้งเจ็ดคนนั่นเองครับจึงเกิดเป็นคำถามที่เหล่าบรรดาแฟนคลับของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต่างพากันตั้งคำถามและตั้งตารอชมนะครับว่าน้องๆที่จะขึ้นมาเป็นเจนที่สองรับไม้ต่อจากพี่ๆเจ็ดเซียนเนี่ยจะสามารถรักษามาตรฐานที่พี่ๆเจ็ดเซียนเนี่ยที่สร้างไว้ค่อนข้างสูงเนี่ยได้หรือไม่เหล่าน้องๆที่ขึ้นมาเนี่ยจะสามารถรักษามาตรฐานของพี่ๆไว้ได้แค่ไหนจะทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยไปต่อได้ไกลแค่ไหนหรือจะหมดยุครุ่งเรืองของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วเป็นคำถามเป็นประเด็นที่หลายคนกำลังสงสัยครับจนกระทั่งในปีนี้ฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยุคใหม่หรือว่าเป็นเจนที่สองนะฮะต่อจากรุ่นพี่เจ็ดเซียนเนี่ยนะฮะภายใต้การดูแลของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลก็ได้เข้ามาตอบคำถามและก็พิสูจน์ตัวเองครับซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในเจนที่สองนะครับที่บรรดาแฟนๆพากันเรียกว่าเจ็ดเซียนรุ่นที่สองก็ประกอบไปด้วยเจ็ดคนดังต่อไปนี้ครับคนแรกก็คือปิยะนุชแป้นน้อยนะครับอัชรพรคงยศนะครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำนะครับชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะครับแนนทัดดาวนึกแจ้งและหัตถยาบำรุงสุขและนี่ก็คือเจ็ดผู้เล่นหลักๆของทีมชาติไทยเจนที่สองและก็ยังมีการรวมกับดาวรุ่งคนอื่นๆของทีมชาติไทยจนกลายเป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นที่สองครับแอบกระซิบตรงนี้เลยนะครับว่านักกีฬาสาวไทยนะครับที่อยู่ในใจแล้วก็ตามเชียร์เนี่ยเรียกว่าอยู่ในด้อมของเขาก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีครับแอบเชียร์มาตั้งแต่น้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยเข้าไปเป็นทีมชาติตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า เนาะเพื่อนๆล่ะฮะ มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนไหนที่อยู่ในดวงใจบ้างลองพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ดูนะครับเพื่อนๆครับเหล่าบรรดาเจ็ดเซียนยุคใหม่เนี่ยในรุ่นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นที่สองเนี่ยนะครับก็ได้เริ่มที่จะพิสูจน์ตัวเองและพยายามตอบคำถามและความกังวลของเหล่าบรรดาแฟนคลับครับและบทพิสูจน์แรกของพวกเธอนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจนที่สองที่สามารถทำได้สำเร็จแล้วนะครับนั่นก็คือการเดินทางไปคว้าเหรียญทองเหรียญที่สิบห้าในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ครับซึ่งนับได้ว่าเป็นสมัยที่สิบสามของทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องที่สามารถคว้าเหรียญทองมาได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆสมัย สิบสาม สมัยซ้อนและพวกเธอก็ยังคงสามารถทำได้อย่างสำเร็จกับบทพิสูจน์บทแรกครับหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางเพื่อไปพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะครับในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของ เอฟ ไอ วี บี นะครับในการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี Nations League สองพันยี่สิบสอง หรือว่า VNL สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับซึ่งเป็นการรวบรวมทีมชั้นนำของโลก สิบหก ทีมเข้าด้วยกันนะครับและดูเหมือนว่าคำถามและข้อกังวลประเด็นต่างๆนะฮะกับทีมชาติชุดใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเหล่าบรรดาแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศก็ได้รับการพิสูจน์และตอบคำถามด้วยการเล่นในสนามแรกของพวกเธอทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับกับการเปิดสนามนะครับเอาชนะบัลแกเรียทีมลำดับที่สิบเจ็ดของโลกซึ่งในขณะนั้นไทยอยู่อันดับที่สิบเก้าของโลกนะครับสามารถเอาชนะบัลแกเรียไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆทุกคนเนี่ยอึ้งกับฟอร์มที่สุดร้อนแรงสุดมันในการแข่งขันครั้งนั้นเลยนะครับในเกมต่อมานะครับทีมชาติไทยก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเฉือนเอาชนะเซอร์เบียทีมชาติอันดับที่ห้าของโลกไปสุดมันนะครับบอกเลยว่าเกมนั้นนะฮะเบิร์ดนั่งดูอยู่และเชื่อว่าแฟนๆหลายคนที่ชมอยู่เนี่ยนะฮะลุ้นทุกลูกลุ้นทุกเซตสนุกมากๆและสูสีมากๆทีมชาติไทยงัดฟอร์มเก่งออกมาสามารถเฉือนชนะเซอร์เบียไปได้ สามต่อสอง เซตเรียกได้ว่าตอกย้ำความร้อนแรงของฟอร์มทีมชาติไทยชุดใหม่เลยครับและหลังจากนั้นก็ตอกย้ำฟอร์มที่ร้อนแรงของเธออีกครั้งด้วยการเอาชนะทีมชาติจีนไป สามต่อสอง เซตก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สูสีสนุกและเชื่อว่าแฟนๆทุกคนลุ้นกันได้ชนิดที่ว่านั่งไม่ติดเลยทีเดียวครับเบิร์ดก็เป็นหนึ่งในนั้นที่นั่งอยู่หน้าจอแล้วก็ลุ้นกันสุดๆเลยทีเดียวนะครับพอผ่านสนามแรกไปนะครับก็เริ่มเป็นบทพิสูจน์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วล่ะครับว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยุคใหม่เนี่ยน่าจะสามารถโชว์ศักยภาพและสามารถเล่นได้ดีเล่นได้เก่งไม่แพ้กับพี่ๆเลยทีเดียวครับจนกระทั่งสิ้นสุดสามเกมนะครับจากก่อนการแข่งขันที่พวกเธออยู่ลำดับที่สิบเก้าของโลก จบการแข่งขัน สาม สนามนะครับ เธอสามารถก้าวเข้ามาสู่เป็นลำดับที่ สิบสี่ ของโลก ด้วยคะแนน สองร้อยห้า ครับ ถือว่าก้าวกระโดดด้วยการแข่งขันภายในแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองครับ และนอกจากนี้ฮะ โดยคะแนนเก็บที่พวกเธอทีมสาวไทยเก็บมาตลอดทั้ง สาม สนามนะครับทำให้พวกเธอสามารถเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทีมชาติไทยของเรานะครับในการผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของ VNL เป็นครั้งแรกของทีมชาติไทยครับทำให้ทีมสาวไทยนะครับจะต้องบินไปแข่งขันต่อในรอบสุดท้ายนะครับที่ประเทศตุรกี โดยในการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับจะต้องพบกับเจ้าบ้านอย่างทีมชาติตุรกีครับโดยที่จะมีการแข่งขันกันนะครับในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาในบ้านเราเลยนะครับทีนี้เราจะมาลองพูดคุยกันประเด็นนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ว่าในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติตุรกีที่เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยทีมชาติไทยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่สามารถเก็บชัยชนะ และผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้ ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ โดยหลังจบ VNL ทั้ง สาม สนามนะครับทีมชาติตุรกีนะครับอยู่อันดับที่ ห้า ของโลกนะครับมีคะแนนสะสมใน World Ranking ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด คะแนนครับในขณะที่ทีมชาติไทยนะครับอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกนะครับมีคะแนนสะสมของ World Ranking ทั้งหมด สองร้อยห้า คะแนนครับทีนี้มาลองย้อนดูนะครับการเจอกันของตุรกีและก็ไทยนะครับห้าแมตช์ล่าสุดนะครับปรากฏว่าเป็นทีมชาติตุรกีนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติไทยได้ทั้ง ห้า แมตช์เลยนะครับโดยครั้งล่าสุดนะครับที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติตุรกีได้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อการแข่งขัน World Grand Prix สองพันสิบเจ็ด เลยทีเดียวครับที่เราสามารถเอาชนะทีมชาติตุรกีไปได้ สามต่อศูนย์ เซตครับทีนี้ในมุมมองของเบิร์ตเองนะครับถามว่าทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะสามารถชนะหรือว่าเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติตุรกีและผ่านเข้าไปเล่นในรอบสี่ทีมสุดท้ายได้หรือไม่ โดยจากตัวเบิร์ตเองนะฮะบอกว่าอาจจะมองว่ายังพอมีโอกาสนะครับถ้าเรามองดูฟอร์มของตุรกีในปีนี้เองนะครับในหลายๆสนามที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าฟอร์มตุรกีเนี่ยจะไม่ได้ดุดันหรือว่าร้อนแรงเหมือนกับปีผ่านๆมานะครับแต่คำว่าไม่ได้ร้อนแรงเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทีมชาติตุรกีจะเล่นไม่ดีนะครับเขาก็มีความดุดันตามสไตล์ของทีมชาติตุรกีและฟอร์มก็ยังดีอยู่ในระดับที่มาตรฐานสูงอยู่เช่นเดิมนะครับยิ่งในปีนี้นะครับรอบ final เองเนี่ยจัดที่ตุรกีด้วยนะครับเป็นเจ้าบ้านด้วยย่อมมีแรงเชียร์ที่เป็นพลังเสริมให้กับทีมชาติตุรกีเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเองนะฮะเบิร์ตมองว่าทีมชาติตุรกีเนี่ยก็ยังคงมีแต้มต่อที่จะเก็บชัยชนะได้เหนือกว่าทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับทีมชาติไทยของเราเองเนี่ยก็ยังมีหวังที่จะพอสู้ได้พอเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติตุรกีได้เช่นเดียวกันที่เล่นบอลยกสูงเอ่อแล้วก็ตบเหนือบล็อกแบบแรงๆนะครับทีมชาติไทยจะแพ้จะแพ้ทางทางนี้นะฮะซึ่งตุรกีก็มีเบอร์ เก้าสิบเก้า นะฮะคาราคูดที่ตบสูงนะครับแล้วก็ตบแรงด้วยก็ต้องมาลองดูว่าวันนั้นเนี่ยคาราคูดเนี่ยสามารถ top form หรือเปล่าและทีมชาติไทยจะรับมือกับการเล่นแบบนี้อย่างไรหรือมีแผนมีอะไรหรือเปล่าต้องมารอติดตามกันนะครับยังไงก็มาร่วมกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับในการเจอกับทีมชาติตุรกีในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของ VNL สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งสามารถรับชมได้ผ่านการถ่ายทอดสดในช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เพื่อนๆฮะไม่ว่าทีมชาติไทยจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับ เราเชื่อว่าทีมชาติไทยจะเล่นอย่างสนุก สูสี และสร้างความสุขให้กับคนไทยอย่างแน่นอน เราพร้อมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมชาติไทยให้ทำให้ดีที่สุดในการแข่งขันรอบสุดท้ายของ VNL ครั้งแรกของทีมชาติไทยครับ Bird Share ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับทั้งเบิร์ดและเพื่อนๆเองเนี่ยก็น่าจะได้เห็นศักยภาพของทีมชาติไทยยุคใหม่หรือว่าเจนใหม่แล้วนะครับพวกเธอพร้อมแล้วนะฮะที่จะไปเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ๆด้วยตัวของพวกเธอเอง และพร้อมที่จะไปต่อสู้แข่งขันกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชั้นนำของโลกทั้งในเอเชียและในยุโรปครับด้วยจิตวิญญาณแห่งนักสู้ การสู้ด้วยรอยยิ้มความสุขทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทีมใหม่นะครับกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นที่รักและเป็นที่ชื่นชอบของทั้งแฟนชาวไทยและทั่วโลกไม่เว้นแต่ เอฟ ไอ วี บี ที่เป็นเจ้าของการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกด้วยนะครับก็ลงอวยไทยแล้วอวยไทยอีกกลายเป็นลูกรักของเพจวอลเลย์บอล เอฟ ไอ วี บี กันเลยทีเดียวครับจนทำให้ล่าสุดก็จะเห็นรูปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยขึ้นอยู่บนรูปปกของเพจ เอฟ ไอ วี บี ด้วยนะครับและกระแสตอบรับที่ดีเช่นนี้นะครับ เอฟ ไอ วี บี ลงคลิปวิดีโออะไรของสาวไทยก็ได้รับยอดวิวได้รับ engagement กันไปปังๆทุกอย่างเลยทีเดียวครับรวมถึงช่องการถ่ายทอดสดก็มีเรตติ้งพุ่งกระฉูดอย่างที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไมทีมชาติไทยของเราจึงเป็นที่รักและเป็นที่ชื่นชอบของทั้งแฟนชาวไทยและแฟนทั่วโลกนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าผลออกมาจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับหากพวกเธอทีมสาวไทยเนี่ยสู้อย่างเต็มที่ด้วยหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้คู่ต่อสู้ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งเพียงใดแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอย่างเบิร์ดและเพื่อนๆทุกคนก็จะคอยส่งกำลังใจคอยตามเชียร์และเชื่อว่าจะอยู่เคียงข้างกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องไปทุกๆการแข่งขันครับและนี่คือทั้งหมดของ Bird Share ใน อี พี นี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยนะครับและใน อี พี ต่อๆไปอยากให้เบิร์ดมาพูดคุยในประเด็นไหนสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเบิร์ดจะหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจมาร่วมแชร์มาร่วมพูดคุยกันใน Bird Share อี พี ต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Channel ของเบิร์ดด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Bird's Day Channel ครับ อี พี หน้าเบิร์ดจะมาพูดคุยกันและแชร์กันในประเด็นไหนฝากติดตามทุกคอนเทนต์ของ Bird's Day Channel ด้วยนะครับ อี พี นี้เบิร์ดและ Bird Share ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับสิบสี่กรกฎาคมนี้สี่ทุ่มครึ่งทางช่องวันไทยแลนด์สู้สู้ปูปู